อุ้ย ตัวใดก็คือ ตัวใดก็คือ สิไปหยังน้อมื้อแลงเนี่ย อุ้ย สูตรใดก็แม่น สูตรใดก็แม่น โอ้ อีพ่อกู เลาะบ้านห้วยๆ ปานผู้บ่าวส่ำน้อยแท้เนาะบาดที่นี่ โอ้ย
เฒ่า
ฮะ
บักศักดิ์ชัยมันได้มาขอตอกเจ้าบ่
อิหยังเกาะ เว้าใหม่ดิ
บักศักดิ์ชัยมันได้มาขอตอกเจ้าบ่
โอ้ย เจ้าคือเว้าจังซี่ เขาสิมาขอตอกข่อยจังใดเฒ่า ข่อยเป็นเมียเจ้าแหม เจ้าก็ซ่างเว้าไปทั่วเนาะ
เป็นเมียก็ให้ได้ ข่อยบอกมันมาเอง ข่อยบอกมันมาหา อิหยังล่ะ
ใส่จักบาทซะเถาะ เจ้าคือเป็นคนจังซี่เฒ่า เจ้าบ่ฮักข่อยดือ เจ้าเป็นหยังคือให้คนมาขอตอกข่อยแบบนี้ ฮะ
เอา ก็สิเป็นหยัง ก็หมู่กันก็ให้กันเป็นธรรมดา
โอ้ย ปอบมึงเอ้ย เกิดมากูก็หาก็เคยเห็นนี่แหละเด้อ
แล้วมันได้มาบ่ล่ะ
มันบ่ทันได้มา แต่ว่าข่อยหาก็เคยเห็นล่ะ ผัวอีหยังมาใจกว้างแท้กระดอกกระเดี้ยแท้
มันคือว่ามันสิมา ข่อยบอกว่าไปเอาเลย เมียอยู่บ้านละ ข่อยก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
ปื๊ด ใจกว้างเนาะ ใจกว้างเนาะเจ้านี่ ใจกว้างมาก
เอากะหมู่กัน
มาสูนแท้เนาะบาดที่นี่
มีหยังกะแบ่งกันนะ เพื่อนตายข่อยเด้น่ะ เพื่อนซี้เลยเด้น่ะ
โอ้
เพื่อนสมัยเรียนบ่ได้เฒ่า บักศักดิ์ชัยนี่
มาสูนแท้เนาะบาดที่นี่
เจ้าก็รู้
ข่อยก็รู้ แต่มันบ่มีผู้ใดเขาให้กันหรอก แล้วก็บ่มีผัวคนใดเขาอนุญาตให้คนมาขอตอกเมียดอกเด้อไอ้หำ
โอ้ บัดข่อยไปขอมัน มันยังให้ข่อยเลย
เจ้าไปขอตอกเมียเขาติ ป๊าด กูมาสูนแท้เนาะบาดที่นี่
บ่เป็นหยัง ข่อยขอมัน มันขอข่อยก็แค่นั้น สิเป็นหยังกันไป มีหยังได้ล่ะ
ปัดโธ่
ภาษาขอตอกซื่อๆ มันสิเป็นหยัง
นั่นแหละมันเรื่องใหญ่สุดๆ ของชีวิตเลยนี่น่ะ ข่อยเนี่ย เป็นเมียเจ้าเนี่ย ข่อยบ่เคยไปแตะผู้ชายคนใดเลย ปัดโธ่ เจ้าสิมาอนุญาตให้มาคนขอตอกข่อยได้ง่ายๆ แบบนี้จั่งใด ข่อยน่ะฮักเจ้าส่ำใด ข่อยบ่เคยไปอ้าให้คนเอาตะพื้ตะพื้ดอกเด้อ ข่อยสิบอกไว้ก่อน เจ้าอย่ามาหาเว้าแบบนี้เด้อ
มันบ่ได้อ้าเอาเด้เฒ่า
มันไม่สิบ่ได้เอามาขอตอกอะ มาหาตอกสิเอาเข้าทางใดคันบ่อ้า เฮ้ย ละงึดหลาย มึงงึดมางอแท้เนาะ ผัวแบบนี้ก็มีในโลกเนาะ โอ้ย กูก็หากะพ้อนี่ล่ะเด้อ ปัดโธ่ กูมาเสียใจแท้เนาะ กูละฮักกูละแพงมันกระดอกกระเดี้ย
กูเว้าผิดหม่องใดวะ
มันเป็นหยังสิบ่ผิด ให้คนมาขอตอกเมียวันนี้แหม
เอ้า
เบิดคำสิเว้า
เจ้าสิบ่ให้มันเลยหรือ
อ๋อโธ่ ยังย้ำอีก เจ้าสิให้ข่อยให้เขาหรือ
เอาก็เอาให้ตั๊ว บ้านเฮาก็มีอยู่ ก็ให้มันไปก็สิเป็นหยัง ภาษาตอกมัดก้าซื่อแหม
ฮะ
มันสิเป็นหยัง
อีหยังเกาะ
ตอกมัดก้า
<laughs>
อิหยังของเจ้า
ตอกมัดก้า
เออ
เขาสิมาขอตอกมัดก้าติเฒ่า
แม่น ก็ปีกายนี่ข่อยก็ไปขอมันเด้อล่ะ
โอ้ แม่น
ก็เอากับเมียมันเด้อล่ะ
เออ แม่นอีหลี โอ้ โอ้ เจ้าไปขอตอกมัดก้ากับเมียเขามาติปีกาย
ตอกมัดก้าซั่นเด้เฒ่า ไปฮอดใดนี่ โอ้ มาเด้อ มาจุติหม่องเก่าเด้อ เฒ่าเอ้ย มาจุติอยู่หม่องเก่าเด้อ
โอ้
โอ้ย กูงึดหลายดอก
<laughs> ข่อยก็แล้วว่าแม่นตอกตับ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 นะแม่เฒ่า ข่อยก็ว่าอยู่
เขาบ่ได้ขอกันดอกแนวนั้นน่ะ เขาลักเอา
อุ๊ย ติ เขาลัก
โอ้ย สมองแหม
โอ้ย